สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำป้ายนะครับ ป้ายมีฐานนะครับ
เอาตัวอย่างให้ดูก่อนครับ
อันนี้ฝาน้ำที่เราใช้แล้วนะครับ
ครับผม
ตัวนี้คือไม้ลูกชิ้นครับ
ครับ
ตัวนี้ป้ายนะครับ
อ๋อครับ ไหนเอาตัวอย่างให้ดูหน่อยครับ ตัวอย่างที่ทำแล้ว นี่ดูครับ ตัวอย่างครับ อุปกรณ์เราใช้อ้าววันนี้จะทำป้ายอะไรครับ
ป้ายหยุดครับ
เชิญเลยครับผม ขั้นแรกก็ตัดก่อนนะครับ
เอาเทปให้
นี่เทปอันนี้วันนี้ทำป้ายขนาดเล็กใช่ไหมครับปื้ม
ใช่ครับ
อ้าวไหนได้ป้ายมาขนาดไหนได้ป้ายหยุดมาแล้วครับอ้าวนี่ทำไงต่อครับ เล็กมาก <laughs> ป้ายหยุดปกติตั้งอยู่แถวไหนครับปื้ม
ทางแยกครับ
ทางแยก ส่วนใหญ่จะเป็นทางสามแยกใช่ไหมครับนั่น
ใช่ครับ
นี่อยู่ไหม ไม่ค่อยเหนียวอ่ะ
เอา
<laughs> วันนี้ทำป้ายขนาดจิ๋วต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับเพื่อนอ้าวไหน นี่ได้ป้ายแล้ว ต่อไปก็ใช้อะไรทำฐานครับ
ฝาน้ำครับ
ฝาขวดน้ำอ้าวเสียบได้ไหม ได้ไหมให้พ่อช่วย ได้ไหมรูมันเล็กไป เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้
นี่อ้าวแต่ง นี่ ไหนครับโชว์ผลงาน สวยงาม เราก็จะได้ป้ายหยุด เมื่อเราเห็นป้ายหยุดควรทำยังไง ก็ต้องชะลอความเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หยุดมองซ้ายมองขวา เยี่ยมมากครับ อันนี้เราก็จะได้ นะอ้าวโชว์หน่อยนะพอหมุนมาทางนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้ป้ายหยุด เราก็ตกแต่งอันนี้ป้ายที่ทำแล้วครับ นี่ ในป้าย อันนี้ป้ายอะไรครับปื้มลูกศรสองอย่าง อันนี้ป้ายอะไร
ป้ายให้รถสวนทางกันไปก่อนครับ
อืมใช่ครับ นี่สวยงามอ้าว อ้าว
อย่าลืมกดติดตามช่องคู่หูนรกแตกนะครับ สวัสดีครับ